ครับมาในคลิปนี้พูดถึงเรื่องของส่วนได้เสีย คำว่าส่วนได้เสียมีความสำคัญ มากเลยครับ เป็นการบอกว่าเราจะได้ค่าสินไหมทดแทนหรือไม่ก็คือผู้เอาประกันเนี่ย จะมีสิทธิ์และหน้าที่ในการเรียกร้อง จากบริษัทประกันในค่าสินไหมที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือเปล่า นั้น จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเนี่ยนะครับถ้าไม่เกี่ยวก็เรียกร้องไม่ได้ครับก็เรียกร้องตามสัญญาประกันภัยตามกรมธรรม์ประกันภัยไม่ได้ นั้นเนี่ย เพราะนั้นการวิเคราะห์นะครับว่า มีส่วนได้เสียถ้ามีส่วนได้เสียด้วยก็ได้รับเงินครับ คำว่าส่วนได้เสียในที่นี้เนี่ย หมายถึงผู้เอาประกันภัยนะครับจะต้องมีส่วน ได้เสียในประกันภัยในเหตุนั้นด้วย นั้นเราแบ่งเป็น2ประเด็นครับแบ่งเป็น2ประการ ประการแรกก็คือส่วนได้เสียใน เหตุที่เอาประกัน เช่นเหตุแห่งการชนนั้นนะเกิดการชนนั้นเรามีส่วนได้เสียในการชนนั้นหรือเปล่า นะครับโดยพิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกับ วัตถุก็คือถ้าเป็นรถยนต์ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่เราทำประกันไหมเช่นการชนนั้น รถเราถูกชนเราไปชนเขาไหมนะครับอันนั้นใช่ถ้าเกิดว่าใช่เพราะว่าโอเคมันอยู่ใน เงื่อนไขของสัญญาประกันภัยในกรมธรรม์ประกันภัยนะครับและเราเป็นผู้ที่เอาประกันด้วยเราก็มีสิทธิ์ และหน้าที่ในการเรียกร้องค่าสินไหมและค่าเสียหายแต่ค่าเสียหายและค่าสินไหมนั้นต้องประเมินค่าเป็นเงิน ต้องประเมินค่าเป็นเงินได้ด้วยนะครับ นะ นั้นเนี่ย ส่วนได้เสียต้อง มันจะเป็นสิทธิและความรับผิดชอบที่ตามกฎหมายหรือไม่นั้นเนี่ย นะครับสำคัญตรงที่ว่าส่วนที่ได้เสียที่อาจเอาประกันภัยเนี่ยนะครับมันต้องเกิดจากความเกี่ยวข้องเหตุการณ์นั้นเกี่ยวข้องนะครับ หรือความเป็นจริงนั้นเกี่ยวข้องกับวัตถุของเราเกี่ยวข้องกับ เราโดยตรงนะครับเช่นรถขับรถไปนะครับแล้วไป ชนกับคันอื่นและเราเป็นคนที่ขับอย่างนี้นะฮะอันเนี้ยเรามีส่วนได้เสียเต็มตรงๆเลยแล้ว รถชนมันก็เป็นเหตุที่อยู่ในสัญญา เป็นเงื่อนไขในสัญญาอยู่แล้วนั้นเราก็สามารถเรียกร้องค่าสินไหมได้อย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ดูว่าเรามีส่วนได้เสียหรือไม่เราต้องดู1วัตถุที่เราเอาประกันภัยเช่นถ้าเป็นบ้านก็เป็นวัตถุที่เราเอาประกันภัยในสัญญาถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นวัตถุที่เอาประกันภัยในสัญญานะครับแล้วเหตุที่เกิดขึ้น ที่มีผลกับวัตถุและทำให้เสียหายเนี่ยมันเป็นเหตุที่ระบุในเงื่อนไขสัญญาหรือเปล่าเช่นเกิดจากการชนหรือรถเราไปชนคนอื่นเราสามารถเรียกร้องได้นะครับหรือผู้ที่เป็นบุคคลภายนอกสามารถเรียกร้องได้จากบริษัทประกันภัยนั้นๆนะครับนี้เป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆสำหรับการดูว่า เรามีส่วนได้เสียหรือเปล่าถ้ามีเราก็เรียกร้องค่าสินไหมได้หรือบุคคลที่3ประกันภัยค้ำจุนคือบุคคลภายนอก ได้รับการ ได้รับเหตุจากรถที่เอาประกันเนี่ยไปชนเนี่ยบุคคลภายนอกก็มีส่วนได้เสียจากเหตุที่ทำในสัญญาประกันภัยไว้ด้วยนะครับเป็นเงื่อนไขที่ทำในสัญญาประกันภัยไว้ได้บุคคลภายนอกก็มีสิทธิ์ที่จะได้ร้องค่าสินไหมทดแทนและค่าเสียหายได้แต่ต้องประมาณเป็นเงินได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นหลักง่ายๆสำหรับส่วน การมีส่วนได้เสียนะครับซึ่งจริงแล้วหลักเกณฑ์ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นภาษากฎหมายแต่ผมก็ แปลเรียบเรียงให้ง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับคำว่าส่วนได้เสียครับ